แชร์พิกัดช็อปแบรนด์เนมคุ้มๆ ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์มีของให้เลือกเยอะแล้วลดกันช่ำๆ รีบพุ่งตัวมาที่นี่เลย Siam Premium Outlets Bangkok มาฉลอง National Outlet Shopping Day ช็อปพร้อมกันทั่วโลก หกถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ช็อปครบก็รับกระเป๋าสวยๆ แบบนี้ แถมช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังมีแจก cotton candy และมีเวิร์กช็อป DIY ทำพวงกุญแจสุด cute ด้วย ที่นี่เขาเป็น premium outlet แห่งเดียวในไทยที่รวมแบรนด์ชั้นนำไว้เยอะมาก อย่างโค้ชเนี่ยก็ราคาดีมากลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ละชิ้นคือน่ารักสุดๆ หรือจะเป็น Longchamp อันนี้ก็มีแบบให้เลือกเยอะดี ราคาเริ่มต้นแค่พันนิดๆเองช็อปเพลินมากอะและสำหรับสายเที่ยวกระเป๋าเดินทาง Samsonite ก็ลดสูงสุดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีแบบและสีให้เลือกเยอะด้วยนะ แล้วข้างๆกันก็มีTimberland ชุดกันหนาวรองเท้าบูทกระเป๋าเป้ลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีon top เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็น outlet เดียวในไทยที่มี luxury brand ให้มาเลือกช็อปกันได้ด้วย หรือจะเป็นพวกจิวเวลรี่อย่าง Swarovski ก็มีนะ แต่ละชิ้นคือสวยมากแล้วราคาแค่หลักพันเองอะราคาดีขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอน และสำหรับสายสปอร์ตที่นี่เขาก็จัดเต็มอีกเหมือนกัน อย่าง New Balance เนี่ยก็ลดเหลือคู่ละพันเจ็ดพันแปดเองอะเวอร์มาก หรือจะเป็น Adidas ก็มีครบทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ที่สำคัญลดจุกๆอีกเหมือนกัน และปิดท้ายด้วยไนกี้ลดแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าซื้อ สาม ชิ้นขึ้นไปก็ลดเพิ่มไปอีก บอกเลยว่าสายช็อปต้องห้ามพลาดรีบตามมาช็อปกันนะ